สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเฮ็ด ท้องฟางรถเกี่ยวครับ มาหาตรงก่อน ก็ ใส่ สูตรเก่าครับสูตร เส้นรัศมีครับกับเส้นรอบวงครับ ใส่สูตรคณิตศาสตร์ เส้นรัศมีและเส้นรอบวงนะครับกะ กะตัวนี้แหละครับที่ หลายคนหลายท่านครับที่เห็น ฟางพุ่งบ่พุ่งนะครับอยู่กับอยู่ที่รูปทรงของ ท้องฟางนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับผมผมบ่มักพุ่งนะครับบ่บ่มักพุ่งหลายนะครับ เพราะว่าถ้ามันพุ่งหลายนะครับ มันจะ เวลาล้มนะครับ เวลาล้มมันก็ล้มมันจะพัด ฟางไปใส่ ต้นเขาที่พันเกี่ยวนะครับสำหรับเอา เอาแค่ห้างตูด รถเกี่ยวไปจาก สามสี่เมตรนี่ก็พอนะครับ แต่ว่าเขาอยากได้สำหรับที่นี่เขาก็พอได้รูปทรงที่ต้องการแล้วครับก็ อยู่บ้านก็บ่มีเครื่อง ม้วนเครื่องเครื่องดัดเหล็กนะครับก็อี ไปซื้อเหล็กแผ่นแล้วก็ให้ร้าน เพิ่น ดัดมาตามทรงที่เขาต้องการนะครับ ครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับขอเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ